バキバキビニハウキャッバセキ now バキバキバニハウ君 'cause one and only 君が世界に存在してる意味を知りたくない。バキバキビニハウバキバキバニハウ今を取り巻く全てのこと過去からのメッセージ。バキバキビニハウバキバキバニハウそこに隠れてても何も始まんない。閉ざされてたドアをその足で壊せ。目に見える不安を数えて止まらないで。夢のルー破ってく。目に見えないつながり信じて動き出そう。You got to change, breaking the chain 飛ばしてけ明日へ。 Don't be afraid, what is the stage go. ババビニハウキャッバセキ now 君の音が謎を解くイメージ Make me make it amazing ババビニハウバキバキバニハウ奏でてもっと派手に自由を重ね合えばデュオバキバキビニハウバキバキバニハウ。
สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมในรายการ แคชเกมมายพี นะ วันนี้ผมจะมาโปรโมท skin ใหม่อีกรอบหนึ่งนะใน Minecraft วันนี้ผมจะมาใช้ skin Master อิกซะตัวแรกนะฮะ อิกซะผู้ผิด โอเค ไปกันเลยนี่ตัวนี้ มันเป็นตัวรองต่อมาจากคิบะนะฮะ ทัดดา มาช้าครับ นี่มาแล้ว อิกซะเนี่ย จมไปทีมืดเลย ก็อันนี้ข้างหน้าข้างหลัง นี่ก็ข้างหลังมัน นะครับ ไม่เหลืออะไรสักอย่าง เนาะมันก็สวยงามอยู่นะ คลิปหน้าก็เป็นอิกสะร่างสองตัวนี้ก็จะมาเปิดตาข้างหน้า ตรงนั้นนะตรงตาสีดำๆเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะ มี โอเค นี่ก็ที่เล่นบาสไม่บอกหรอก เขาก็รู้อยู่แล้วสักครู่ โอเคก็มีแค่นี้นะคะ คลิปที่แล้วผมแคสเกมเฟดดี้3ไม่ผ่านคืนที่2สักทีใครที่ผ่านแล้วเนี่ยช่วยบอกเคล็ดลับหน่อยนะฮะ ผมขอถามหน่อยนะครับ ใครผ่านแล้วบอกด้วยนะครับก็มีแค่นี้นะฮะ เนี่ยมีแค่นี้ไม่มีอะไรทำ แค่มาบอกเฉยๆว่ามีอีกสาด้วย ไม่ได้บอกเฉยๆหรอกก็เอามาให้ดูเฉยๆ เอามาให้ดูเฉยๆพอดีมันขี้เกียจ ก็ใครชอบก็กดไลค์อยากติดตามก็กด Subscribe ชอบก็กดแชร์ไม่ชอบกด dislike ก็คำเตือนในหน้าฝนนะใครที่ไม่สบายก็ ดูแลตัวเองด้วยนะฮะ ช่วงนี้ยุงเยอะเพราะว่าฝนตก อย่าพยายามอย่าให้ยุงกัดตัวเองนะโอเคก็ชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike อยากติดตามก็กด Subscribe นะ พบกันใหม่คลิปหน้ากับผมในรายการ แคชเกมมายพี นะฮะ คลิปหน้าจะเป็นอิกสะร่างสอง แล้วก็ดีเคท ผมจะบอกแค่ทีละ2ตัวนะโอเคก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย เดี๋ยวมีเพลงให้ฟังด้วย